สวัสดีครับ คลิปนี้เรามายืนยันตัว สอง ชั้น Facebook ด้วยแอป Authenticator นะครับ แอปนี้นะครับ เราไปโหลดแอปนี้ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ตั้งไว้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราเข้าไปที่ Facebook ของเรานะครับ อันนี้คือเครื่อง Android นะครับ การเข้ามาเราเข้ามาตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เราสามารถที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวตรงนี้ได้นะครับ หรือเราจะเข้ามาที่ฟันเฟืองง่ายกว่านะครับ แล้วมาที่รหัสผ่านและความปลอดภัยนะครับ หลังจากนั้นก็มาที่รหัสผ่านและความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วมาที่ยืนยันตัว สอง ชั้นนะครับ และมาที่ Facebook เรานะครับ อันนี้คือ Instagram เรานะครับ Facebook เรา หลังจากนั้นได้มาที่ตรงนี้นะครับ แอปยืนยันตัว สอง ชั้นนะครับ เขาบอกว่าแนะนำเลยนะครับ เราสามารถที่ Copy Barcode ตรงนี้นะครับ เรา Copy Key ตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้เขาคัดลอกให้แล้วนะครับ หรือว่าจะเป็น คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ อันนี้คือ คิว อาร์ Code นะครับ ผม Copy รหัสตรงนี้แล้วนะครับ โดยการใช้ Copy Key ตรงนี้นะครับ กด Copy Key ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเรามาเข้าที่แอป Authent เลยนะครับ หลังจากนั้นเรามาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ และมาที่ตรงนี้นะครับ ป้อนคีย์นะครับ ครับ ผมตั้งชื่อนี้นะครับ หลังจากนั้นเราวางรหัสไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเรากดเพิ่มเลยนะครับ แล้วเราก็บันทึกเลยนะครับ อันนี้นะครับคือรหัสความปลอดภัยที่เราตั้งตะกี้นะครับเขามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ และถ้าเกิดว่าเราเข้ารหัส Facebook นะครับ ต่อไปสมมุติว่ามีมิจฉาชีพเขาจะเข้านะครับ เขารู้รหัสเราเขาเข้าได้แค่ชั้นแรกนะครับ ถ้าเขาไม่ทราบรหัสความปลอดภัยสองชั้นเราตรงนี้นะครับ เขาไม่สามารถที่มาดูได้นะครับ แต่เราสามารถที่จะมาดูได้นะครับ ก็คือมาที่แอปนี้นะครับ และผมแนะนำนะครับ ถ้าเราจะใช้แอปนี้นะครับ เราไม่ควรมีเครื่องเดียวนะครับ เราควรที่จะมีในคอมพิวเตอร์ หรือไปฝากเครื่องใครไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุเครื่องนี้ใช้ไม่ได้กระทันหัน เครื่องนี้เราหายนะครับ เครื่องนี้เราเสีย เครื่องนี้เราตกน้ำกระทันหันนะครับ เราไม่สามารถที่เข้าอันนี้ การที่เราจะใช้แอป Authent นะครับ สามารถที่ไปตั้งไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับ จะติดคลิปการตั้งในคอมพิวเตอร์ไว้ที่ใต้คำอธิบายคลิปนี้นะครับ หรือไปไว้ที่เครื่องอื่นก็ยังได้เลยนะครับ คลิปนี้เป็นการตั้งความปลอดภัย สอง ชั้นด้วยแอป Authenticator ของ Facebook เรานะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ